เปิดดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับแหมเรามาดูกันเนาะว่า ลักษณะนิสัยนะครับนะของคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยมันเป็นเช่นไรนะครับจะส่องแฟนนะหรือว่าดูให้กับตัวเองจัดไปนะครับอ้าวเรามาดูกันตามตำราโบราณเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับจัดได้ว่าเป็นคนที่มีบุญ มีดวงชะตาดีนะครับจัดได้ว่าเป็นคนที่มีเกียรติมีศรีนะมีคนเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก แหมมันจะดีซะทุกอย่างเลยมันก็จะเป็นอ่าเป็นไปได้อย่างไรนะครับเขาบอกว่าทุกอย่างที่ว่าแหมมันเรื่องของเอ่อโชควาดวาสนาเนี่ยนะมันดีนะครับแต่มันก็จะมักจะมีปัญหาเรื่องคู่ครองหรือมีโอกาสที่จะอาภัพคู่โอ้โหนะเขาเรียกว่า lucky in game แต่ไม่ lucky in love ว่ากันอย่างนั้นนะครับอ้าวมาดูกันต่ออย่านอกเรื่องมากเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยนะทำนายนิสัยแล้วว่านะเป็นคนที่ชอบนะศึกษาเล่าเรียนนะครับเป็นคนที่ใฝ่ธรรมะนะครับแหมเขาเรียกว่าเอ่อเป็นคนที่เจ้าระเบียบนะเข้มงวดจุกจิกจุกจิกมีจิตใจที่เอื้ออาทรต่อคนรอบข้างเออนะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนที่รักสงบชอบความมั่นคงนะครับยึดถือความถูกต้องเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะครับมีจิตใจที่เที่ยงธรรมเด็ดเดี่ยวแต่ก็กลัวความเปลี่ยนแปลงนะครับเออมันดูขัดแย้งเนาะเรียกว่าเออบางอย่างเนี่ยนะก็หัวโบราณบ้างบางอย่างเนี่ยนะก็ ทันสมัยนะเออว่ากันอย่างนั้นนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจัดได้ว่าเป็นคนที่มีลักษณะที่เปิดเผยไม่มีลับลมคมในสักเท่าไหร่นะครับนะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะแต่ก็เป็นคนที่ขี้ใจน้อยนะครับต้องระมัดระวังเนาะนะครับในเรื่องของการใจน้อยนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนที่ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับเป็นคนที่โกรธแล้วเนี่ยนะใจร้ายใจแข็งนะครับเอ่อเป็นคนที่ช่างคิดช่างระแวงแต่ก็ทำอะไรแล้วรอบคอบนะครับอ้าวตรงไม่ตรงอย่างไรนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีถกกันได้ในช่องคอมเมนต์นะยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับให้ร่ำรวยนะแล้วก็เฮงๆทุกประการนะครับยังไงก็ขอบพระคุณที่ติดตามอาจารย์อยู่เสมอนะครับขอบคุณนะครับที่ฟังคลิปนี้ขอบคุณครับ